ทุกวันนี้เทคโนโลยีรอบตัวเราพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งนับเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้ประกอบการในธุรกิจสนาม golf ที่จะได้นำเทคโนโลยีมาใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สวัสดีครับ ผมกรณ์เดชะเศรษฐดี ตำแหน่ง Business Development จากบริษัท Jebsen & Jessen Technology แผนก Turf and Irrigation ตอนนี้บริษัทเราได้พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ขึ้น ชื่อว่า TURFTECH INSIGHT Machine Data Reporting and Analytic โดยเป็นเครื่องมือที่ต้องการตอบโจทย์ความท้าทายสำคัญ 3 เรื่องที่สนาม golf จะต้องเผชิญในปัจจุบัน ดังนี้ครับ เรื่องแรกคือการบริหารงานประจำวันในพื้นที่ขนาดใหญ่อย่างสนาม golf เครื่องมือที่ช่วยให้หัวหน้างานสามารถติดตามตำแหน่งหรือสถานะการทำงานของคนงานและเครื่องจักรได้ จะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก เพราะว่าหัวหน้างานสามารถเห็นภาพรวมทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนสนาม สามารถทราบความคืบหน้าของงาน และสามารถปรับแผนงานประจำวันได้อย่างทันที เรื่องที่ 2 การจัดเก็บข้อมูล เนื่องจากข้อมูลเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในการทำธุรกิจ ด้วยข้อจำกัดเดิมๆ สนาม golf สามารถได้ข้อมูลจากการจดบันทึกของคนงาน การเฝ้าสังเกต หรือการลงพื้นที่เพื่อสุ่มตรวจ แต่หากเรานำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยในการจัดเก็บข้อมูล ระบบจะทำหน้าที่เป็นผู้จัดเก็บข้อมูลชั้นดี ซึ่งสนาม golf จะสามารถนำข้อมูลเหล่านี้มาทำประโยชน์ได้อย่างมากมาย การสร้างรายงานสำหรับผู้บริหาร สำหรับผู้บริหารแล้ว การได้รับรายงานที่มีความถูกต้อง ครบถ้วน และเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ จะเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการวางแผน และทำให้สามารถบริหารจัดการภาพรวมของสนามได้ดียิ่งขึ้น ผมขอยกตัวอย่างฟีเจอร์ในโปรแกรมแล้วก็ตัวอย่างการใช้ประโยชน์นะครับ เช่น 1 ก็คือฟีเจอร์การติดตาม ฟีเจอร์สำหรับติดตามเส้นทางการทำงาน เป็นฟีเจอร์ที่ทำให้สนาม golf สามารถติดตามความคืบหน้าของงานประจำวันได้ เช่น รู้ว่ารถตัดหญ้าทำงานเสร็จไปแล้วกี่หลุม หรือรู้ว่าคนงานแต่ละคนใช้เวลาทำงาน 1 หลุมแตกต่างกันเท่าไหร่ ซึ่งทำให้หัวหน้างานสามารถประเมินประสิทธิภาพของเครื่องจักรของคนงานได้อย่างแม่นยำมากขึ้น ซึ่งส่งผลให้การวางแผนใช้งานเครื่องจักร การฝึกอบรมคนงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 2. ฟีเจอร์รายงานชั่วโมงการทำงานเครื่องจักร เป็นฟีเจอร์ที่ทำให้หัวหน้างานทราบได้ทันทีว่าเครื่องจักรใช้งานไปแล้วกี่ชั่วโมง ผู้ใช้งานสามารถปรับช่วงเวลาที่สนใจ และโปรแกรมจะคำนวณชั่วโมงการทำงานของเครื่องจักรตามที่เลือกมาให้ทันที ไม่ว่าจะเป็น 1 เดือน 1 ปี หรือมากกว่านั้น ทำให้สนาม golf สามารถจัดสรรการทำงาน การใช้งานเครื่องจักรได้ดียิ่งขึ้น ในระบบยังมีmanual ซึ่งมีคู่มือการใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเครื่องจักร ข้อมูลเกี่ยวกับอุปกรณ์และอะไหล่ ซึ่งผู้ใช้งานสามารถ Export ข้อมูลเหล่านี้ออกมานอกระบบได้อีกด้วยครับ เรียกได้ว่าระบบ TURFTECH INSIGHT เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการบริหารงาน Operation และบริหารงานเครื่องจักร โดยบริษัท Jebsen & Jessen Technology ได้นำไปทดลองติดตั้งและใช้งานจริงที่สนาม golf โดยได้รับการยอมรับจาก superintendent หรือว่าผู้ใช้งานจริง ว่าระบบสามารถช่วยงาน Operation ทำให้การบริหารงานเครื่องจักรและคนงานง่ายยิ่งขึ้น